สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว HAYDAY ทุกๆคนนะคะ และในคลิปนี้พี่จะมาสอนกู้คืนฟาร์มเวอร์ชันอัปเดตแล้วนะคะสำหรับคนที่บอกว่าไม่มีขั้นตอนที่ 6 เข้าไม่ได้ ไม่มีขั้นตอนที่ 6 หนูจะทำยังไงนู่นนั่นอ่ะ มาดู อันนี้ไม่มีขั้นตอนที่ 6 แบบรวดเร็ว แบบทางลัดเลยก็ว่าได้นะคะทุกคน โอเค มาเริ่มกันเลย อันดับแรกให้น้องๆ คลิกที่ขีด 3 ขีดด้านซ้ายมือข้างล่างเลเวลเห็นไหมคะ กดเข้าไป และจะมีคำว่าตั้งค่า กดคำว่าตั้งค่าเข้าไป จากนั้นขวามือด้านล่างนะคะ ความช่วยเหลือและการสนับสนุน คลิกเข้าไป อันนี้นะคะปกติแล้วที่พี่เคยสอนไว้เนี่ย พี่จะพาเข้าไปที่ Account นู่นนี่นั่นซ้อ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 นเข้าไปนะคะ กว่าจะไปเจอกล่องข้อความ ทีนี้ไม่ต้องกดตรงนี้ ให้กดด้านบนขวามือ เห็นไหมคะ เป็นกล่องข้อความที่เป็นสีน้ำเงิน ที่เป็นจุด3จุด เห็นไหม HAYDAY Support กดเข้าไป จากนั้นขึ้นหน้าแบบนี้ กดช่องสีน้ำเงินที่เป็นรูปเหมือน Messenger นะคะ กดเข้าไป มันก็จะขึ้นแบบนี้เห็นไหม มันจะส่ง คือของบางคนเนี่ยจะส่งให้เลยเหมือนของพี่เนี่ย แต่ของบางคนจะไม่ส่งให้ใช่ไหม ถ้าไม่ส่งให้แบบนี้เรากดเริ่มต้นคุยกับเขา มันจะมีแถบสีน้ำเงินด้านล่าง แบบเริ่มส่งเริ่มคุยอะไรเนี่ย ให้เรากดเข้าไป มันจะขึ้นคำว่าสวัสดีให้เราเองนะคะ ด้านล่างนะมันจะมี ทีนี้พอมันขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ย เขาก็ถามเราว่าเรื่องอะไร คุณต้องการให้เราแบบช่วยเหลือเรื่องอะไร โอเค จากนั้นคือบางทีอ่ะ พี่สังเกตดูแล้วนะ ข้อความของแต่ละคนน่ะ มันไม่เหมือนกัน มันจะถามเราไม่เหมือนกันใช่ไหม ถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ย ให้เราแคปหน้าจอ เสร็จแล้วเราเอาไปแปลภาษานะคะทุกคน ถ้าน้องๆคนไหนหรือใครไม่เข้าใจนะคะ วิธีง่ายๆ อันนี้เข้าใจได้นะคะ ไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เรานะคะ หากว่าใครไม่เข้าใจเอาไปแปลที่ Google เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เห็นคำตอบว่า อ๋อ มันอันนี้อันนี้ใช่ไหม ก็มากดว่าเราต้องการให้เขาช่วยเหลือด้านไหนนะคะ ส่วนพี่จะกดที่ Account นะคะ ตัวแรกนะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะถามว่าแบบ เปิดเหมือนให้รายละเอียดมาเรื่อง Account เนี่ยแบบฟาร์มหายหรือว่าโดนล็อกโดนบล็อกนะคะ ของพี่ก็จะกดด้านบน เพราะเราจะขอกู้คืนเนี่ย เราต้องบอกว่าเราลืม Account เนื่องจากเราไปนั่นแหละแบบเชื่อม Facebook ไม่ได้เชื่อม Supercell ไว้นะคะ ก็กดอันแรกนะคะ อันนี้พี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ บางคนมันก็คุยได้ไม่เหมือนกันเนาะส่วนอันนี้เนี่ยเขาก็จะแบบว่าโอเคเข้าใจในเหตุการณ์อะไรของคุณแล้วนะ ทีนี้เนี่ยคุณช่วยตอบฉันมาว่าแท็กฟาร์มของคุณคืออะไรนะคะ อันนี้พี่จะไม่ใส่แท็กลงไปนะคะ พี่จะไม่ใส่แท็ก พี่จะไม่ เพราะว่าถ้าน้องๆคนไหนมาทำตามนะคะ จากข้อความนี้ลงไปเนี่ยเขาจะถามเป็นพูดได้ว่าเป็นข้อมูลของฟาร์มเรานะคะ ทีอันนี้เขาก็ถามแค่ว่าแท็กฟาร์มของคุณคืออะไร หรือว่าเอาแท็กละแวกเพื่อนบ้านก็ได้ เราก็ใส่ลงไปนะคะ พิมพ์แท็กลงไปปุ๊บ ส่งปุ๊บ เขาก็จะถามคำถามต่อมาว่า ชื่อฟาร์มของคุณชื่ออะไร เลเวลของคุณ เลเวลอะไร 3อย่างนี้นะคะ เมื่อทุกคนตอบครบหมดและตรง เขาหาเจอ เขาจะส่งข้อความตอบกลับมาว่าเขาเจอฟาร์มเราแล้ว แล้วเราอ่ะจะเอาเมลไหนไปเชื่อมกับฟาร์มใหม่ ฟาร์มนี้ที่เขาหาเจอให้ เราก็ส่งเมลไปให้เขาว่าเอาเมลนี้แหละ เอาเมลที่เราใช้งานอยู่ พอเราส่งเมลไปให้เขาปุ๊บ เขาจะตอบกลับมาว่าเขาเชื่อมต่อ Supercell กับเมลนี้ให้แล้ว เพราะฉะนั้นไปดูในเมลคุณ แล้วคุณก็มาเข้าเกมอ่ะด้วยแบบเล่นเกมด้วย Supercell ID อะค่ะทุกคน พอเรากดเข้าไปใช่ไหม มันก็จะมีอีเมล ให้ใส่อีเมล แล้วก็เอาเมลที่เคยให้เขาเชื่อมน่ะใส่ลงไป เสร็จแล้วรหัสเข้าเกมเนี่ยมันจะส่งมาที่เมล อันนี้คือลักษณะของคนที่กู้ได้ แล้วคนที่กู้ไม่ได้เป็นยังไง คือคนที่จำแท็กฟาร์มตัวเองไม่ได้ จำแท็กละแวกเพื่อนบ้านไม่ได้ จำชื่อละแวกเพื่อนบ้านก็ไม่ได้อีก จำชื่อฟาร์มตัวเองก็ไม่ได้อีก คิดง่ายๆนะคะทุกคนว่าการที่เราจะกู้ฟาร์มฟาร์มหนึ่งเนี่ย ฟาร์มที่เป็นของเราเองเนี่ย ถ้าเราไปบอกเขาว่าฉันจะต้องกู้ฟาร์มเนี้ยเลเวลประมาณเท่านี้แหละ จำไม่ค่อยได้ ชื่อฟาร์มก็ประมาณนี้มั้ง ฉันก็ไม่แน่ใจ เมื่อเราไม่มีอะไรแน่ใจสักอย่าง ผิดแค่ตัวเดียวเขาก็หาให้เราไม่เจอ เขาก็จะบอกว่าเสียใจด้วยนะ ฉันหาฟาร์มของคุณไม่เจอเลย คุณไม่มีข้อมูลให้ฉัน ฉันก็หาให้คุณไม่ได้ ก็แค่นั้นนะคะทุกคน เพราะว่าเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะคะ หากว่ามันกู้ง่ายขนาดนั้น คนที่อยากได้สมมติมีคนอยากได้ฟาร์มพี่ เขารู้จักชื่อฟาร์มพี่อยู่แล้ว อันเนี้ยชื่อฟาร์มของฉัน เลเวลฉันเท่านี้ แต่ฉันจำแท็กไม่ได้ จำแท็กไม่ได้แต่มันเป็นฟาร์มคนอื่น เราไม่สามารถดูได้ มันก็กู้ไม่ได้ แล้วก็ป้องกันคนที่มีแท็กเราแบบนี้นะคะ เขาก็เลยป้องกันไว้หลายทาง บางคนก็อาจจะโดนถามเยอะว่าเล่นตอนไหนเมื่อไหร่ เพราะว่าข้อมูลเรามันไม่มากพอที่จะให้เขาเชื่อได้ว่ามันคือฟาร์มของเรานะคะทุกคน ก็เอาเป็นว่าใครอยากจะกู้ฟาร์มก็ขอให้ทำได้นะคะ ส่วนใครไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ถามมา เพราะว่าบางทีการกู้เนี่ย มันลึกลับและซับซ้อน พี่จะเอา account เอาอะไรทำให้ดูเนี่ยไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนที่คิดไม่ดีก็มีเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ให้เราคุยกับเขาไปเลย แน่นอนว่าเขาคุยรู้เรื่องพูดรู้เรื่อง ถ้าเราตอบเขาได้ทุกอย่าง เราจะได้คืนทั้งหมดค่ะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็คงจะต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ง่ายๆสั้นๆหวังว่าทุกคนจะเข้าใจว่าจะเข้าไปคุยกับแอดมินยังไงนะคะ